สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์มือของผู้ชายอายุ 22 ปีที่เปิดร้านขายอาหารกันนะครับ เริ่มต้นกันที่มือด้านหลังนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะลักษณะมือเนี่ย จะเป็นแบบ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ สังเกตนะว่าลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งลักษณะรูปทรงสี่เหลี่ยมของมือเนี่ยจะบอกลักษณะนิสัยพื้นฐานนะหลักๆเลยใครที่มีมือทรงสี่เหลี่ยม จะเป็นคนที่มีความอดทนนะครับ มีความขยันขันแข็ง แล้วก็ อยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบอยู่ในความเชื่อหรือว่าความคิดของตัวเองในแบบที่ เป็นแบบเดิมๆสะสมมานะครับ มักไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็ ตัวของนิ้วมือจะเห็นนะครับว่ามีลักษณะ ทรงเต็มนะไม่ได้เรียวไม่ได้ มีข้อที่บวมใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะนี้ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแท้นะครับ จุดต่อไปนะจะเห็นนะครับว่า ตัวของร่องนิ้วมือนะครับทั้ง4มีลักษณะไม่ถึงกับชิดแต่ก็ไม่ได้ห่างมากนะ ลักษณะแบบนี้จะบอกว่าเจ้าของมือจะเป็นคนที่ มีความคิดนะการตัดสินใจอะไรต่างๆนะครับ มักจะต้องคำนึงถึง หรือต้องคิดถึงคนใกล้ๆตัวอยู่เสมอ หรือคนที่อยู่ในสังคมแวดล้อมเขานะครับว่า ถ้าเขาทำสิ่งนี้ออกไป คนแวดล้อมใกล้ตัวเนี่ยเขาจะตอบโต้กลับมาอย่างไรนะ ตรงจุดนี้นะก็จะส่งผลให้นะครับเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะทำอะไร แปลกๆใหม่ๆ เพราะว่ายังแคร์ความคิดของสังคมอยู่บ้างนะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ
นอกจากนี้ก็ยังบอกถึงว่าเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดด้วยนะครับอีกจุดหนึ่ง ต่อไปก็คือเล็บมือนะ จะเห็นนะครับว่าเล็บมือเนี่ยมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็ตอนปลายเล็บนะจะผสมวงกลมนะครับคล้ายๆวงกลมกับสี่เหลี่ยมรวมกัน ลักษณะนี้นะครับก็จะบอก นิสัยอีกเหมือนกันนะ นิสัยพื้นฐานที่ติดตัวมาด้วยว่า เป็นคนที่มี ความคิดนะครับความคิด การตัดสินใจหรือการกระทำต่างๆแล้วก็ การปรับตัวเข้าสังคมเนี่ยดี เนื่องจากมีการผสมกันนะครับ ของทรงกลมนะทรงกลมเนี่ยจะเป็นคนที่มีความอ่อนไหวบ้างแล้วก็ปรับตัวได้เก่ง ทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงนะครับ และสังเกตนะครับว่าขนาดของเล็บมือเอง ถ้าเทียบกับมือนะครับก็จะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่มากนี่คืออาจจะกลางๆนะครับที่ค่อนมาเล็กนิดนึง ตรงนี้ก็จะบอกถึง ความนิ่งนะครับความสงบนะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยสงบเท่าไหร่อาจจะทำอะไรนานๆไม่ค่อยได้นะครับชอบการเปลี่ยนแปลงชอบทดลองทำอะไรใหม่ๆต่อไปนะก็คือตัวของ ง่ามมือนะครับ สังเกตนะครับง่ามมือนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้เนี่ยห่างกันมากเลยลักษณะนี้แสดงว่าเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งมั่นคง สามารถดูแลปกครองตนเองได้ถ้ามีเป้าหมายอะไรเนี่ยเขาก็สามารถควบคุมบังคับตัวเองให้ไปถึงจุดนั้นได้นะ ต่อไปนะครับก็คือสังเกตทรงนิ้วนะครับนิ้วหัวแม่มือเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความแข็งนะ แข็งเลยไม่มีความโค้งขึ้นมาเลยตรงนี้ แสดงว่าเป็นคนที่ ลักษณะการแสดงออกนะครับจะแข็งแข็งตรงๆเหมือนนิ้วเลยถ้าเกิดเป็นการพูดการคุยกันเนี่ย ก็จะมีการพูดคุยแบบ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยพูดมาด้วยเหตุผลนี้แต่เขาเชื่อว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเขาก็จะแย้งออกไปตรงๆนะในลักษณะนั้น ต่อไปนะครับเราจะไปดูในส่วนของหลังมือ เห็นนะครับว่าหลังมือเนี่ยจะมีผิวหนังช้างนะเด่นๆเลย นะครับลักษณะเหมือนหนังช้าง แล้วก็ จะมีเส้นเอ็นเส้นเลือดขึ้นด้วยนะครับตรงนี้ แสดงว่าเป็นคนที่มีความอดทนในการทำงานนะแต่ว่าการทำงานเนี่ยจะเป็นในลักษณะของค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับไม่ชอบรีบเร่งนะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่มีเส้นเอ็นขึ้นหลังมือเนี่ย โดยมากแล้วมักจะเป็นคนที่ต้องทำงานเหนื่อยนะครับทำงานเหนื่อย ต่อไปไปดูในส่วนของฝ่ามือด้านหน้านะครับ ในส่วนของฝ่ามือด้านหน้านะครับเมื่อเราพิจารณาก็จะเห็นนะครับว่า ส่วนของนิ้ว นะครับเมื่อเทียบกับฝ่ามือแล้วนะ ก็จะเห็นได้ว่าส่วนของฝ่ามือนะครับมีความยาวกว่าเล็กน้อยแสดงว่า น้ำหนักนะครับ ใน ทักษะของเจ้าของมือเนี้ยจะเป็นคนที่หนักไปในทางปฏิบัติมากกว่าการคิดวางแผนนะเมื่อเทียบกันดูแล้วนะครับแล้วก็ ตัวของนิ้วก้อยนะครับ จะเห็นว่ายาวกว่าข้อแรกของนิ้วนางนะ แสดงว่าเป็นคนที่มีความฉลาดนะครับรู้จักพูดรู้จักคุยรู้จักหาช่องทางในการหาประโยชน์นะจากสังคมนะครับ จากคนรอบข้าง แล้วก็ตัวของ ฝ่ามือนะครับเราไปดูในฝ่ามือกัน ในส่วนของฝ่ามือนะก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเนินซ้ายมือหรือเนินขวามือนะครับภาพรวมๆนะ ก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเป็นบางจุดนะครับ อย่างเช่นเนินจันทร์ตรงนี้ เนินอังคารสูงตรงนี้นะครับที่แตกต่างกัน ที่เหลือก็ถือว่าอยู่ในโทนที่ใกล้เคียงกันหมดนะ ถ้าเราลองไปดูเส้นในมือนะครับก็จะเห็นว่าตัวของเส้นหลักๆนะครับเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจเส้นวาสนาสี่เส้นนี้เป็นอย่างไร เส้นชีวิตในมือขวานะครับเกิดขึ้นจากเส้นสมอง ในมือซ้ายก็เกิดขึ้นจากเส้นสมองเช่นกัน ลักษณะนี้สามารถบอกได้ว่าเจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อในความคิดตัวเอง แต่ลักษณะนี้นะจะไม่แสดงออกให้ใครรู้ว่า เขาเชื่อแบบเนี้ย เขาจะไม่ฟังใครเขาจะไม่แสดงออกเขาอาจจะเชื่อแล้วก็คิดของเขาเองว่าคนนี้พูดมามันไม่ใช่นะ แต่เขาก็ไม่ตอบโต้อะไรออกไปเขาจะเงียบๆในลักษณะนั้นนะครับก็คือมีความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง ต่อไปคือเส้นสมอง เส้นสมองนะครับจะเกิดขึ้นจากง่ามมือลงมาที่เนินอังคารสูงกับเนินจันทร์แล้วก็เนินอังคารสูงลักษณะนี้จะมีความต่างกันแล้ว บอกได้ว่านะครับในวัยต้นนะครับตั้งแต่วัยเด็กขึ้นมานะ จะเป็นคนที่มีความชอบนะครับความสนุกสนานความรื่นเริงต่างๆแล้วก็เป็นคนที่ กล้านะกล้าได้กล้าเสียกล้าลุยคิดเร็วทำเร็วนะครับ แต่เมื่ออายุเยอะขึ้นไปนะครับก็ต้องบอกว่าจะเป็นคนที่มีความคิดละเอียดรอบคอบนะมองเรื่องของเหตุและผลแล้วก็ มีความอดทนมากขึ้นนะครับ ในการคิดการทำการตัดสินใจอะไรต่างๆ ในส่วนของเส้นใจนะครับ เส้นใจในมือซ้ายเนี่ยจะตรงมาเลยนะ ตรงมาที่เนินพฤหัสเลย ในขณะที่มือขวาเนี่ยเส้นใจจะตรงเหมือนกันแต่ตรงมารวมกับเส้นสมองนะครับส่งผลให้เป็น ลักษณะลายมือขาดนะแต่อันเนี้ยไม่ได้ขาดแบบสมบูรณ์ 100% นะครับ ความต่างก็คือนะครับโดยพื้นฐานแล้วเจ้าของมือนี้จะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีนะรับผิดชอบทุ่มเทรักใครรักจริง แต่เมื่ออายุมากขึ้นไปแล้วนะครับเรื่องของความรับผิดชอบเนี่ยจะกลายเป็นคนที่ ทุ่มเทมากกว่าเดิมเชื่อมั่นมากกว่าเดิม คิดอะไรอยากได้อะไรจะทำอะไรเขาก็จะมีความรับผิดชอบทุ่มเทมากขึ้นนะครับ ถ้ารักใครอันนี้ก็ต้องบอกว่ารักจริงนะ ต่อไปนะครับก็คือเส้นวาสนา สำหรับเส้นวาสนาในมือซ้ายจะเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตนะครับ ในขณะที่มือขวาก็มีเช่นกันนะ ในลักษณะนี้ แล้วก็มีจากเนินจันทร์มาด้วยนะครับ ถ้ามองภาพรวมๆในมุมนี้นะครับจะเห็นได้ว่า ในวัยต้นเนี่ย ชีวิตก็ต้องเหนื่อยก็ต้องสร้างด้วยตัวเอง แต่เมื่ออายุเยอะขึ้นไปแล้วนะครับการสร้างตัวเองแม้จะยังมีอยู่แต่ก็จะมีโอกาสนะ ที่จะมีคนอื่นมาช่วยเหลือหรือว่ามีคนมาคอย support ทำให้ชีวิตมันสบายขึ้น สามารถหาเงินได้ง่ายขึ้นมากขึ้นนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียด ของมือซ้ายกันนะครับ เราลองมาดูในมือซ้ายนะ จุดแรกเลยคือเนินนะครับจะเห็นได้ว่าเนินสุขเนี่ยมีความกว้างมากนะครับกว้างมากอันนี้แสดงว่าสุขภาพร่างกายนะการใช้ชีวิตความรักความสัมพันธ์นะครับ ถือว่าเป็นคนที่มีพลังนะครับความรักความ แข็งแรงของร่างกายเนี่ยสมบูรณ์ดีนะครับ อาจจะมีเส้นมาตัดกันบ้างเล็กน้อยอันนี้ก็ถือว่าเป็นปกติธรรมดานะครับที่ความรักความสัมพันธ์จะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้าง ก็ถือว่าปกติ อันนี้จะให้เนินสุขสมบูรณ์นะครับก็คือ ให้9เลยไม่มากไปไม่น้อยไปนะ ในมุมของเนินจันทร์นะครับสังเกตนะครับว่า ตอนบนของเนินจันทร์ตรงนี้จะเด่นนะ ตอนล่างเนี่ยอาจจะยุบไปหน่อย นะครับ ถ้ามองตามนี้นะเรื่องของจินตนาการไหวพริบปฏิภาณ เรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์การวางแผนรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆนะครับของความคิดเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่มีความคิดอยู่ในระดับกลางๆนะกลางๆค่อนไปทางดีนะครับไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าถ้าแยกออกเป็น3ส่วนนะสามารถมองได้ว่าในเรื่องของกระบวนการคิดเนี่ยดีนะครับ ในเรื่องของความจำอันนี้อาจจะลดน้อยลงมาหน่อย ในเรื่องของลางสังหรณ์อันนี้อาจจะไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นัก ต่อไปนะครับก็คือเนินอังคารสูง เนินอังคารสูงสังเกตนะครับว่าเราจะเห็นช่วงสันตรงนี้เข้มนะแต่ตรงนี้ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ ถ้ามองตามภาพนะครับเรื่องของความขยันขันแข็งความภาคเพียรนะความอดทน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ ต่อไปคือความกล้านะครับกล้าตัดสินใจกล้าคิดกล้าทำ มีปัญหาเข้ามาเราคิดแบบนี้เราจะทำดีไหม อันนี้จะเป็นคนที่ สามารถที่จะตัดสินใจลงมือกระทำเพื่อแก้ไขปัญหานั้นได้ทันเวลาทันท่วงทีนะครับเพราะว่าตัวของเนินอังคารสูงเนี่ย เนินอังคารต่ำนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีเนินที่สมบูรณ์ไม่ได้ยุบนะแล้วก็ไม่ได้สูงเกินไป อันนี้ถือว่าเป็นคุณภาพที่ดีนะครับ ต่อไปนะคือเนินพุธจะเห็นนะครับว่าเนินพุธตรงนี้ดูยุบเล็กน้อยนะครับไม่ได้ยุบมาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีนะ อีกทั้งนะครับต้องบอกว่านิ้วก้อยที่ยาวนะก็จะมาเพิ่มอิทธิพลของเนินพุธให้เด่นขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นการพูดคุยของเขาเนี่ยถึงจะพูดไม่เก่งพูดไม่เยอะแต่เขาอาจจะพูดน้อยนะครับแต่เข้าเป้าเลยในลักษณะนั้น ต่อไปก็คือเนินอาทิตย์นะเนินของโชคลาภนะ ทำไมถึงเป็นโชคลาภนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากคนแวดล้อมนะ ที่เข้ามาหาเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเงินทองชื่อเสียง ลาภยศต่างๆหรือความน่าเชื่อถือนะครับการให้เกียรติก็จะอยู่ที่เนินอาทิตย์ ในเนินมือนี้นะถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับเพราะว่าเนินอาทิตย์ไม่ยุบแล้วก็ไม่มากไปนะเนี่ยถือว่ากลางๆ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับโอกาสที่จะเป็นที่รู้จักหรือว่าคนยอมรับเชื่อถือเนี่ยอันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช้ได้นะครับ ต่อไปก็คือเนินเสาร์ เนินเสาร์นะครับเป็นเนินของสมดุลอารมณ์ความคิดความกังวล ความสันโดษความใส่ใจรวมไปถึงการเงินและการงานด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่มากไปไม่น้อยไปนะกลางๆในจุดนี้ เพราะฉะนั้นเจ้าของมือนะครับ ก็จะเป็นคนที่ไม่คิดเยอะไม่กังวลอะไรเท่าไหร่นะ เรียกได้ว่ารู้จักที่จะแบ่งช่วงนะครับว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงที่เหมาะกับเราเขาก็จะเลือกที่จะอยู่แบบนั้น อันไหนที่มันไม่ใช่อันไหนที่มันมากไปเขาก็จะถอยออกมานะครับ แล้วก็สุดท้ายคือเนินพฤหัสนะเนินพฤหัสเนี่ยอันเนี้ย ถ้ามองจริงๆไม่ได้ยุบนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้โดดเด่นก็ถือว่ากลางๆเพราะฉะนั้น ในมุมมองของความทะเยอทะยานการอยากจะผลักดันพัฒนาชีวิตตัวเองเนี่ยก็ถือว่ามีเรื่อยๆไปตามเกณฑ์ของเขานะครับ ในภาพรวมนะจะให้คะแนนเนินอยู่ที่8นะครับ8บวกนิดๆนะ ต่อไปเราลองไปดูเส้นกัน เส้นในมือนะครับเส้นแรกเลยคือเส้นชีวิตนะ สังเกตนะครับเส้นชีวิตเนี่ยจะเกิดจาก เส้นสมองนะแล้วก็จะมีเส้นชีวิตที่ไต่ขึ้นไปทางเนินพฤหัสนะครับลักษณะนี้ ตรงนี้นะครับตอนต้นเส้นสมองมีลักษณะเป็นเกาะนะ แล้วก็มีเครื่องหมายเหมือนรากไม้ตอนต้นนะครับ แสดงว่า เจ้าของมือนี้นะในวัยเด็กเนี่ยจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยดูแลนะเรียกได้ว่ามีคนดูแลดีนะ เมื่อโตขึ้นมาสักหน่อยนะครับสัก10กว่าๆเนี่ย ชีวิตจะเริ่มมีความลำบากแล้วอาจจะมีปัญหารูปประสรรคอะไรเข้ามา กระทบกับชีวิตของเขานะ คืออาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตสุขสบายเหมือนเด็กทั่วไปนะครับก็เป็นได้นะครับ เมื่อผ่านมาจนถึงช่วงอายุสัก20โดยประมาณนะครับปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะจะเบาลงชีวิตจะเริ่มมีความราบรื่น สงบสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วพอเข้าสู่ช่วงอายุ วัยกลางคนไปจนถึงแก่นะก็ต้องบอกว่าอาจจะต้อง ชีวิตอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าตัวของเส้นชีวิตเนี่ยมันมีลักษณะใหญ่ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ในภาพรวมนะจะให้เส้นชีวิต อยู่ที่8นะครับ ให้คุณภาพเส้นชีวิตอยู่ที่8เลย ต่อไปนะครับก็คือเส้นสมอง เส้นสมองนะครับตอนต้นนะ มีลักษณะเป็นเกาะใหญ่เลยนะครับ มาเป็นแถวเลยแล้วก็ เป็นเส้นโค้งขึ้นมานะครับ ชี้มาถึงตรงนี้ ถ้ามองจากคุณภาพเส้นนะครับเส้นสมองที่มีเกาะอันนี้เรื่องของความคิดนะครับการตัดสินใจต่างๆเนี่ย อันนี้จะไม่เต็มร้อยจะลดลงมานะ แต่ว่า เส้นสมองเนี่ยถือว่ายาวนะครับยาวมาจนถึงแนวเนินพุธเลยแสดงว่าเป็นคนที่มีความคิดนะรู้จักคิดรู้จักตัดสินใจ แล้วก็ชอบนะครับชอบในเรื่องของความสนุกนะความสนุกความสำราญต่างๆ อันนี้นะจะมีข้อดีนะครับแล้วข้อเสียที่ควรระวังก็คือคนที่มีเส้นสมองชี้มาเนินอังคารเนี่ยนะครับ จะเป็นคนที่ กล้าเกินไปไม่กลัวอะไรนะครับเวลาจะทำอะไรเนี่ยก็ทำเลย ตรงนี้อาจจะเป็นข้อเสียนะแต่ในมุมดีก็คือความกล้าเนี้ย ถ้าเกิดต้องแข่งขันอะไรแบบช่วงชิงจังหวะก็จะเป็นคนที่กล้าแข่งแล้วก็มีโอกาสดีๆครับในการเข้าไปทำ สำหรับเส้นสมองนะครับในมือนี้จะให้อยู่ที่8นะ ต่อไปก็คือเส้นใจ เส้นใจนะครับจะเห็นได้ว่าขีดตรงไปเลยที่เนินพฤหัสนะครับแล้วก็มีลักษณะแตก ในลักษณะของเส้นก็จะมีเกาะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันในจุดนี้นะก็จะบอกได้ว่าจิตใจของเจ้าของมือนะครับ โดยพื้นฐานเองเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีมีความมุ่งมั่นดีมีความตั้งใจดี ถ้ามองถึงเรื่องความรักนะครับก็เป็นคนที่จริงจังจริงใจ แต่นะครับในส่วนที่กล่าวมาทั้งหมดนะ เส้นใจมีเกาะเข้ามาบั่นทอนนะครับคุณภาพให้มันลดน้อยลงไปเพราะฉะนั้น จากที่จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะ ความรับผิดชอบเต็มร้อยอันเนี้ยก็อาจจะลดไปหย่อนไปเหลือสัก80 90ก็ตามสัดส่วนนะครับ แต่ในภาพรวมนะก็ยังถือว่าเป็นคนที่มี จิตใจนะครับที่เข้มแข็งนะแม้ว่าจะมีเรื่องราวเข้ามารบกวนจิตใจเนี่ย ก็ประคับประคองตัวเองได้นะครับ สำหรับเส้นใจเองนะจะให้อยู่ที่8นะ8แม้ว่าจะมีเกาะนะครับแต่ว่าเส้น ลีลาดีสวย ต่อไปก็คือเส้นวาสนา สังเกตว่าเส้นวาสนาจะขึ้นเส้นเดียวชัดๆนะครับบริเวณนี้ นะ เกิดจากเส้นชีวิตนะครับแล้วก็มีอีกเส้นเข้ามาตัดมาต่อ แล้วก็มีลักษณะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้ามองตามมุมนี้นะครับจะเห็นได้ว่าชีวิตนี้นะเรื่องของการงานการเงินเนี่ย ก็ต้องเหนื่อยก็ต้องสู้นะครับก็ต้องเหนื่อยก็ต้องสู้เรียกได้ว่าไม่ได้สบาย แต่ก็ไม่ได้ลำบากนะสามารถหาได้มีกินมีใช้ แล้วก็ ช่วงอายุประมาณครับประมาณ28นะ27 28จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ อาชีพนะอาจจะเป็นที่ทำมาหากิน หรือว่าที่อยู่อาศัยก็ได้นะแต่มุมมองนี้น่าจะไปในมุมของ การทำมาหากินนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ สำหรับเส้นวาสนานะครับในมือนี้นะ จะให้อยู่ที่7นะครับทำไมถึงให้อยู่ที่7นะครับก็ต้องบอกก่อนว่า จริงๆแล้วเส้นวาสนาแบบนี้เงินไม่ขาดมือหรอกสบายใจถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยซ้ำแต่ว่านะ ตัวของเส้นวาสนาตรงนี้มันเกิดจากเส้นชีวิตผ่านที่ราบลำบากนะครับ ส่งผลให้การทำงานหาเงินเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยเป็นพื้นฐาน แล้วก็ตัวของเส้นอาทิตย์เส้นพุธไม่ได้มาขยายไม่ได้มาเสริมเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะพัฒนาก้าวหน้าได้อย่างเต็มที่เนี่ย มันก็จะลดน้อยถอยลงไป นะครับ โดยรวมนะเนินในมือเส้นในมือนะก็จะอยู่ที่ประมาณ8เต็ม10นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้มองเกี่ยวกับเรื่องของการเงินฐานะในการสร้างตัวในการใช้ชีวิตเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะไม่ลำบากนะครับไม่ได้ขัดสน โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในมือขวานะว่า จะดีกว่ามือซ้ายไหมหรือว่าเสมอกันนะครับ โอเคเรามาดูมือขวากันนะ เมื่อลองเทียบดูนะครับจะเห็นนะว่า เนินศุกร์ในมือขวาเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้น ดูเด่นกว่ามือซ้ายเล็กน้อยนะครับ ก็จะให้เท่ากันนั่นแหละ ในเนินจันทร์จะเห็นว่าตรงนี้ยุบอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการคิดต่างๆนะความคิดแปลกใหม่ความคิดสร้างสรรค์ ความละเอียดของแผนการต่างๆเนี่ยก็จะลดน้อยลงไป นะครับ กว่ามือซ้ายเล็กน้อยแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะครับไม่หนีกันมาก ในเรื่องของความขยันขันแข็งสังเกตนะครับเนี่ย สันของเนินอังคารสูงเนี่ยดูใหญ่ขึ้นหนาขึ้นนะครับกว่ามือซ้าย ตรงนี้แสดงว่าเรื่องของความขยันขันแข็งนะครับ เจ้าของมือมีโอกาสที่จะพัฒนานะครับให้ดีกว่าเดิมเป็นคนที่ขยันกว่าเดิมตั้งใจภาคเพียรกว่าเดิมได้นะ ในมุมของอังคารต่ำความกล้านะครับก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นกัน เนินพุธในมือขวานะเหมือนจะเด่นขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะครับไม่หนีกันมาก สำหรับเนินอาทิตย์นี่จะดูยุบดูต่ำกว่าในมือซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของโชคลาภตรงนี้ ก็จะลดน้อยลงไปนิดหน่อย ต่อไปก็คือเนินเสานะครับเนินเสาเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกันนะ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตการรู้จักปรับใช้ต่างๆนะครับ ความละเอียดรอบคอบการใส่ใจความอดทนรอ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช้ได้เหมือนเดิม แล้วก็ความทะเยอทะยานในชีวิตนะก็จะเห็นได้ว่ามือขวาเนี่ยก็พอๆกับมือซ้ายนะครับ เมื่อเทียบน้ำหนักแล้วก็ถือว่าใกล้ๆกันนะครับไม่หนีกันมาก สำหรับในมุมของเนิน ต่อมาเรามาดูเส้นนะ เส้นชีวิตนะครับ สังเกตว่าเส้นชีวิตเกิดจากเส้นสมองเช่นกัน มีความคมเข้มชัด ตอนปลายนะมีลักษณะใหญ่หนาเบอร์นะไม่ได้เบอร์มากครับแต่ดูหนาดูใหญ่ดูไม่คมชัดนะครับตรงนี้ คล้ายกับมือซ้ายนะ เส้นชีวิตก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก ต่อไปนะครับก็คือเส้นสมองเส้นสมองนะครับ ตอนต้นเนี่ยก็จะมีเกาะเหมือนกันนะแต่ตอนปลายนะครับแทนที่จะมาที่เนิน อังคารนะ เขากลับย้อยต่ำลงมากว่ามือซ้ายนะครับลักษณะนี้ แสดงว่า ความคิดการตัดสินใจความบุ่มบ่ามมู่วามนะที่มีในวัยเด็กเนี่ยเขาสามารถปรับได้เปลี่ยนได้นะ ให้เป็นคนที่คิด มากขึ้น ตัดสินใจช้าลงนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะมีโอกาสในการพัฒนาชีวิตได้ดี ในเรื่องของมุมมองของความคิดการตัดสินใจนะครับ แต่โดยรวมนะภาพรวมเส้นสมองก็ยังให้คะแนนเท่ากันนะครับ ต่อไปคือเส้นใจเส้นใจในมุมนี้ จะเห็นนะครับว่าขีดตรงมารวมกับเส้นสมองเลย ส่งผลให้เป็นเส้น คล้ายลายมือขาดนะครับแต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์ 100% ตรงนี้จะบอกถึงจิตใจนะครับที่เป็นคน สุดมากขึ้นสุดยังไงนะคือต้องบอกว่าเป็นคนที่สุดโต่งมากขึ้นนะครับ ถ้าคิดตั้งใจจะทำอะไรแล้วนะเขาก็จะทุ่มเทเต็มที่เรียกได้ว่าถ้าไม่สำเร็จเนี่ยก็ไม่เลิก ถ้ารักใครก็รักจริงนะครับ แต่ทีนี้มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าตัวของเส้นสมองนะครับที่มีเกาะอยู่ ตัวเนี้ย ก็จะส่งผลนะให้เรื่องของจิตใจเนี่ยมันมีปัญหาเข้ามากระทบมารบกวนมากขึ้นด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับยิ่งถ้าเขาเป็นคนดื้อมากเท่าไหร่นะก็จะมีปัญหาตามมาเยอะ มากขึ้นเท่านั้น
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ